สวัสดีครับ Ping Ping chanel ครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งงาน กาชาดนครพนมครับไหลเรือไฟ บรรยากาศร้านขายของสินค้าโอท็อปครับ ก็มีอยู่ประมาณ ฝั่งนี้ประมาณสี่สิบห้าร้านครับ ก็มีร้านกับข้าวครับฝั่งนี้ ก็จะมี ของดอง ของแห้งครับ สมุนไพรครับ มีประมาณ สี่ สี่สิบห้าร้านครับ ของกิน มีหลายครับ มื้อสีม่วนก็คือมื้อไหลเรือไฟครับวันที่ยี่สิบเก้า วันนี้ก็มีพวกเครื่องไม้ เครื่องไม้ ไม้เกาหลัง มีช่างใหญ่เขากำลังถ่ายรูปเครื่องจักสาน ก็จะมี จะมี นี่เป็นป้ายครับเครื่องรางของขลัง นี่เป็นไม้กวาด ติบข้าว ตอนนี้เป็นแค่มื้อแรกครับ นี่ผ้าใบครับ คนที่ยังบ่ค่อยหลายปานใดครับมื้อแรก คนก็ยัง บ่ทันหลายปานใดครับสิหลายอยู่ข้างใน
ถ่ายวิดีโอ
ครับ
ร้านขายของชำไกลอยู่ครับ ขายของขายของชำ
ขายของชำ
กาแฟอะไรเงี้ยกาแฟร้อน
โอ้ครับไกลครับไกลครับ
ไกลอยู่บ่ ย่างไม่บ่ได้เห็นบ่
ไปอีกซอยนึงครับข้ามข้ามซอยไปฟากพู้นครับ สิเพิ่นสิขายยาพร้อม
โอ้
ต้องข้ามถนนไปฝั่งพุ่น
ครับผมเดี๋ยวลองย่าง
ก็จะมีพวกเสื้อผ้าครับเสื้อ แถบนี้จะเป็นสินค้าโอท็อปทั้งหมดเลยครับ บรรยากาศดีครับ น่ามาเที่ยว มีสิบเอ็ดวันสิบเอ็ดคืนครับ คลิปนี้เฮาก็สิเบิ่งเฉพาะสินค้าโอท็อปก่อนครับตอนนี้ คนก็เริ่มทยอยมาแล้วครับ ครับก็จะเป็นเวทีของสินค้าโอท็อป
เปิดเพลงให้หนูแม่
หืม
มือถือเสียบให้หนูแม่ อยากลองแล้วเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นท่าอยู่ฮะ
มันไม่มีอันนั้นแนวเสียบ
อ้าว
มันบอกว่าให้เชื่อมบลูทูธเอาเลยถูก ค่อยกับเชื่อมนั่น
ใส่โทรศัพท์
โทรศัพท์ค่อยก็เล่นอยู่
จะมีอยู่เนี่ยครับ ประมาณ สี่สิบห้าล้าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ